ขณะที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็พร้อมที่จะประเดิมสนามในวันพรุ่งนี้ครับ ในวันนี้นะครับที่ห้องแถลงข่าวชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรี ฝ่ายจัดการแข่งขันได้มีการจัดงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลหญิงกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม รอบแรกกลุ่ม เอ นะครับซึ่งกลุ่ม เอ ก็จะมีทีมไทยเจ้าภาพอินโดนีเซียและสิงคโปร์ครับ โดยทางโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ก็บอกว่าทีมไทยนั้นเตรียมทีมมาประมาณ สอง เดือนอย่างต่อเนื่องครับ คิดว่าทีมที่อยู่ในสายทั้งอินโดนีเซียและสิงคโปร์เป็นทีมที่ดี แต่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่ละเกมจะประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ต้องวางแผนให้รอบคอบ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายครับ ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมที่ผ่านมาได้มีเกมอุ่นเครื่อง เพื่อทดสอบทีม และนำข้อผิดพลาดมาแก้ไขให้พร้อมในการแข่งขันซีเกมส์อยากฝากถึงแฟนบอลร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับประเทศจากอาเซียน รวมถึงเป็นพลังแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ในส่วนของนักกีฬาก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อให้การแข่งขันออกมาสนุกครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนั้นจะนำทีมแชมป์และรองแชมป์ทั้งสองกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ โดยรอบรองชนะเลิศแข่งขันวันที่ สิบสี่ ธันวาคม รอบชิงชนะเลิศ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ